รอเซอร์ไพรส์นางเอกตัวท็อปใกล้มีข่าววิวาห์แล้ว เป็นคู่ที่น่ารักลงตัวสุดๆสำหรับคู่ของนางเอกคนสวยมินพีชญากับนักธุรกิจหนุ่มเคเควิน เตียรวัฒนานนท์โดยความสัมพันธ์ของคู่นี้เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน และรู้จักกันมานานถึง 12 ปีแล้ว ล่าสุดมินและเควินได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ ว่าตอนนี้พร้อมแต่งงานแล้ว โดยฝ่ายชายได้เผยว่าเป็นได้ทั้งเพื่อนและแฟน เราก็จะดูแลเขาให้ดี เรื่องอนาคตเรายึดเขาเป็นหลักเลย ถ้าถึงเวลาอยากจะ move สถานภาพมาเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะมีเซอร์ไพรส์ถ้าทำงานเราจะทำงานเต็มที่ แต่ถ้าเราอยู่กับมินสองคนเราจะไม่แตะงานเลย เรามักจะพาไปเดท ถ้าเราเหนื่อยจากงานเราก็จะมีเติมใจกัน เราชอบเซอร์ไพรส์เขาด้วยดอกไม้ ซึ่งทางฝั่งมินได้เผยว่า ตอนนี้มีถ่ายละครอยู่2เรื่อง เรื่องแต่งปีนี้ไม่น่าจะทัน เอาเป็นว่าแฟนคลับก็มารอลุ้นกันต่อไปค่ะ รับรองว่าไม่นานเกินรอแน่นอน